โอ้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Humnoy นะครับ วันนี้เราอยู่ใน The Battle Cat นะครับ ตอนที่ 45 แล้วนะ นะ แล้วก็ E Zombie Chapter ไม่ใช่เลยไม่ Chapter 1 Chapter 1 ถูกแล้ว แต่เป็น Into Future เนี่ย อันนี้ ผมยังไม่ไปยุ่งไม่ไปแตะนะ เพราะมันยากเกินไปนะขี้เกียจจะไปรับมือ เอาเป็นว่าพร้อมก่อนนี้ก่อน พวกเอเลี่ยนอะไรผมขอยังไม่ยุ่งแล้วกัน เรามามุ่งหน้าสู่อะไรนะ State of Legend กันดีกว่านะครับผม แล้วก็วันนี้ก็สุ่มหน่อยแล้วกันเนาะ3ใบเลยนะ เอ้ยเมื่อกันมันเยอะอะไรขนาดนี้ โอ้ เซตเปดอย่างที่เขาลำลือกันสินะ มีจำนวนเปดมันเป็นเปดเหรอ เอ้ยนี่เห็นไหมตัวใหญ่ๆอยู่ข้างหลังอะทุกคนนะ เห็นไหม เอาแล้วก็มีตัวเล็กด้วยนะมีตัวเล็กด้วย เนี่ยดูดิโอ้ยก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ โอเคครับผมนะ ไป3ใบไม่รู้ได้หรือเปล่า น่าจะได้มั้งไม่รู้อ่ะ เอาเปิดต้นคลิปนี่แหละมันก็ปกติผมแหละ เปิดต้นคลิปแล้วก็ไปเล่นไปอะไร ลองดู ไปมาตัวใบที่1ก่อนนะครับผม ได้ยังไงก็แล้วแต่แต่อย่าซ้ำก็แล้วกันนะ เปิดมาก็ก็งั้นแหละนะไอ้นี่ก็มีแล้วนะ โอเคครับผมไปตัวไปกันเลยนะ เอ้ย โหได้ lucky ticket นะครับผม จำนวน1ใบแล้วเปิดเลยไหมยังไม่เปิดแล้วกันนะครับผมนะ มาเปิดไอ้นี่ให้เสร็จก่อนก็แล้วกันนะ ไปกับหมุนไปหมุนเร็วเร็วเร็วนะอย่าช้านะ Humnoy ไม่รอช้านะ โอ้อันไอตัวนี้ผมมีแล้วนะ อันนี้เป็นตัวที่2แล้วมั้ง แล้วก็มันมาตรงกับสิ่งที่เราจะต้องทำในวันนี้นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวค่อยพูดอีกทีนึงนะ เนี่ยเราได้อีกแล้วนะไอ้ lucky ticket เนี่ย lucky ticket พูดผิดอีกแล้วไม่เป็นไรครับผมนะตัวสุดท้ายแล้วได้ไม่ได้ก็ต้องรู้แล้วว่า สองพี่น้องนี้ได้แล้วนะแต่ super rare ก็ก็ดีแล้วแต่พี่นะแต่พี่แก ช้า แต่พี่แก แบบว่า ไม่รู้สิครับ คือความสามารถเขาไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นไง เข้าใจไหม เฮ้ยรถพิเศษอย่างนั้นเหรอเอ้ย เอาดีไหมอ่ะ อย่างแล้วกันนะ จอรอ750แล้วกันหรือว่าเอาดี เอาเป็นว่าสุ่ม4ครั้งนะเลขสวยๆมาเลยเดี๋ยวค่อยเก็บไปครับผมนะ ไม่ลำบากเท่าไหร่หรอกนะประมาณนั้นเลยนะ ลำบากเลยนะได้อีดี้มาเดี๋ยวผมแล้วก็มานั้นเลย นะครับไอตัวที่ผมบอกว่ามันเข้ากับคอนเทนต์ของเรานะครับผมนะ ในวันนี้ในคลิปนี้ตัวไหนวะตัวนี้ ใช่แล้วครับ ใส่เลย เดี๋ยวเราพาไปดูความสามารถของพี่แกหน่อยนะ อัปเกรดแล้วก็ เรียกหมวดหมู่เลยไหม ขอกดเรียกหมวดหมู่เลยแล้วกันนะครับ ซึ่งหมวดหมู่ของเราในวันนี้ก็คือ Angel นั่นเอง และพี่แกอยู่นี่นั่นเองครับผมนะซึ่งมีความสามารถก็คือ ตัวนี้ก็ได้ว่ะ knockback นะครับผมนะพวก Angel นั่นเองนะครับผมนะแต่พี่แกนั้นตีเดี่ยวใช่ไหมใช่ครับผมนะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นแท้งนั่นเองนะครับผมนะนี่ลงทุนอ่านเลยนะเฮ้ย แล้วก็ตัวนี้ผมจะมาอัพนะครับผมนะเพราะผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ข้อดีของมันก็คือมันเป็น super rare ซึ่ง super rare มันตีหมูนะครับผมนะไอตัวเนี้ยแล้วก็ slow ครับผมนะเห็นไหม เดี๋ยวเราจะอัพสักหน่อยแล้วกัน สักเลเวล10ก็พอละ สัก13เอ้ย13เลขไม่สวยนะ เฮ้ยครับแทงก็ต้องเร็วเยอะหน่อยนะ อย่าไปน้อยหน้าคนอื่น ไอ้ knockback นี่ก็นิดนึงก็พอละประมาณนั้นแหละไปครับผมนะ โอ้ยก็รีวิวไปหลายตัวเนี่ยหว่าแล้วก็จัดเซตรอแล้วนะครับผมนะ นี่จัดเซตรอเรียบร้อยแล้วก็ใกล้เคียงกับสิ่งที่มันจะเป็นนะ ตัวนี้ผมรีวิวไปแล้วก็นั่นแหละนะ โดยด่านนี้จะเป็นเก็บผลสีเหลืองนะครับผมนะ ก็ระดับความยากด่านแรกจะเป็นระดับที่5 5ดาวนั่นเองครับผมนะ ซึ่งแต่ละด่านก็ยังคงใช้ Energy ที่200 Energy เหมือนเดิมทุกอันเลย นะ ซึ่ง เห็นไหมครับผมนะอันแรกผมจะเล่นทั้งหมด5ครั้งอันนี้4ครั้ง มันก็ไม่ต่างกันมากหรอกนะ ก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ ก็แล้วแต่มาครับมาทีละด่านกันเลย นะ แต่เซตมาแล้วอย่าเสียเวลาเลยนะสุ่มไปแล้วนะไม่รู้เสียเวลาไปกี่นาทีมั้ง1นาทีก็2นาทีอะนะ โอ้ด่านแรกก็160,000แล้วครับผมนะเลือดป้อมค่อนข้างดีสูงส่งกันเลยทีเดียวนะ ออกมาแล้วครับผมนะออกมาแล้วขอไม่ขยายจอใหญ่แล้วกันนะเพื่อท่านผู้ชมแล้วเฮ้ยตีป้อมทำไมอ่ะ โอเคครับผมนะตีป้อมทำไมอะนม โอเคครับผมนะเรามาเจอแท้งกันเราดีกว่าครับผมนะตีเดี่ยวแต่ตีรัวใช่ไหมจริงด้วยครับผมนะ ดูโอ้โหตีรัว แทงเข้าไปโอเคครับเรายังมีแท้งธรรมดาด้วยครับผมนะไอ้คือแท้งแคทนั่นเองตีหมูด้วยเหรอยอดไปเลยดู แท้งแคทตายหมดแล้วแต่ ไอ้ปัดสมผมเนี่ยมันยังเหวี่ยงไปมาอยู่เลย ผมต้องเรียกกันว่าอะไรวะ ช่างมันเถอะครับผมนะเอ้ยตายแล้วตัวหนึ่งแต่เป็นไงครับโคตรอึดแล้วผมก็ไปเอาเงินโอ้โถ ผมนะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเฮ้ย เป็นแมวที่ประหลาดดีนะ เฮ้ยโอเคครับผมเฮ้ยดี เฮ้ยแอนิเมชันดูดีนะลื่นปลื้ดเลยโอเคครับแล้วก็ไปแล้วครับปีต่อไปเฮ้ยไอ้ที่ ตัวนี้เฮ้ยตัวนี้น่ารักดีครับผมนะตัวนี้น่ารักดีนะ โอเคครับผมแล้วเอา damage ไปบ้างเอา support อย่างเดียวไม่ได้นะเดี๋ยวแพ้เอา โอเคไหนออกมาแล้ว นะ พี่แกให้ทำอะไรได้อะสีดำใช่ไหมสีดำนะ อ่ะฮะ โอเคผมนะแทงจัดการเลยแทงนะแทงจัดการเลย ดีข้อดีนะครับผมนะ เออฮะ ยิงไปโอ้โห โอ้โหไหวไหมไหวไหม ไม่หัวนะมี slow นะเฮ้ยนะมี slow ติด slow ยังมันอ่ะ ผมไม่รู้นะว่าติด slow หรือเปล่า แต่มันถอยเอาถอยเอาเลยอ่ะ ติด slow แล้วติด slow ตอนตายอะไรวะเนี่ย อ่าฮะอ่าฮะ ติด slow อีกแล้วนั่นแหละไอเนี้ยเนี่ยติด slow อีกแล้วครับทุกคนเป็นไงโอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับแล้วก็เจาะป้อมมาเลยครับผมนะเป็นไงนะครับผมนะสุดยอดเลยครับผมบอกแล้ว แล้วเราก็จะได้ seed มาครับผมนะซึ่งเดี๋ยวค่อยไปมันใช้ได้หลายประโยชน์แหละ นะก็ ผมเก็บเยอะ ให้มันเยอะกว่านี้อ่ะ นะก็กว่าจะเสร็จอะไรก็ อีกนานอ่ะนะอีกนานอ่ะก็จะเสร็จอะไรทั้งหมดนะก็ต้องเข้าใจหน่อย มาไหน 320,000พร้อมกับฮิปโปที่มาด้วยความเร็วสูง ครับผมนะมาจะมาใช้แท้งของเราอีกครั้งหนึ่งนะไม่ใช่แท้งตัวนี้นะครับผมนะแท้งนี่นะครับผมนะแท้งแองเจิลครับผมนะแต่พี่เตียตีเดียวแต่ตีรัวนั่นก็ดีแล้ว ดูนะกัดไอ้แท้งแคทหนึ่งตัวทีสามทีละสี่ทีสี่ทีตาย ลองกัดไอ้นั่นดูสองทีละสามทีละ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบสิบไม่ตาย 10 11 12 13ยังไม่ตายอีก14 15มันตายยังวะเจ้ามาเถอะครับผมไม่รู้อ่ะ ผมไม่รู้มันตายยังอ่ะ <laughs> ผมไม่รู้มันตายยังเอาเป็นว่าเดี๋ยวปล่อยพวกกำลังเสริมอะไรเรียบร้อยนะ เงินมาละแต่พวกหมาเนี่ย ไอ้พวกหมาสวรรค์เนี่ยมันให้เงินน้อยนะไม่ได้เยอะเท่ากับหมา ดำนะ หมาดำอ่ะเข้าใจไหมไอ้หมาดำเนี่ยให้ 3,000 4,000 แล้วมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะ ก็ถ้าว่ามันไม่ผิดอยู่แล้วล่ะนะ มันจะผิดได้ยังไงล่ะ แล้วนี้ก็เดี๋ยวเราให้จิโซเดินออกห่างจากป้อมนิดหนึ่งนะอย่าลืมไปเรียกมันออกมานะไอ้พวกนั้นนะ ดูดิหมาดูจำนวนหมาแทงนี่ก็จะเริ่มไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะถึงแม้จะอึดดูเริ่มตายกันละพอรับ damage ดักจนเกินไป damage ไม่มีไง นะ แต่ damage ตัวหนึ่งออกไปแล้วฟาดแล้วทีสองทีนั่นแหละสุดยอดเลยแต่เราจะเริ่มปล่อย damage แล้วนะครับผมนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจิโซจะมัวแต่ยืนเล่นนะเพราะที่เราเหตุผลที่เราช้าก็เพราะอย่างนี้แหละครับเพราะจิโซมันค่อยๆเดินทีละนิดทีละนิด นะฮะนี่ skill เดียวออกมาแล้วโอ้โหกัดล่วงหลายตัวเลยไอหมา Angel เนี่ยสุดยอดจริงๆเลยนะ ยิงให้โดนยิงให้โดนจีโซยิงให้โดนนั่นโอ้ย โอ้ยถ้ามันโดนมันต้องแบบเน้นดิใครตีวะโอ้ผมไม่รู้ว่าใครตีแต่ก็สุดยอดเลยเอ้ยลิง2 3ตัวเลย3ตัวเลย โอ้ยด่านต่อไปมันต้องมีอะไรแปลกๆแน่เลยว่ะนะยังไม่เจอตัวที่มันเป็น Angel แปลกๆเลยนะครับผมนะ ไอ้ด่านที่3น่าจะน่ากลัว เน้นๆโอ้ตายหมดเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าจิโซนั้นตีแรงต่อ Angel และสีดำนั่นเองโอ้โห ซึ่งจังหวะเหมาะมากเลยเพราะว่าจิโซพี่แกเนี่ยว่า เพราะช่วงนี้เราจะเจอแต่พวกนี้บ่อย Angel กับสีดำอ่ะ นะฮะยิงไม่โดนนะเพราะโดนเพราะว่ามีคน knockback อยู่ซึ่งก็ทำให้ทั้งทีมเราและทีมเขาต่างกันก็ได้ตีซึ่งบุคคลที่ทำนั้นก็คือเจ้าน้องตัวน้อยนี่นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งเขาทำการ knockback นั่นเองใช่ไหมแต่ตีเดียวนั่นเองแต่ตั้งเถอะว่าอะไรครับในที่ป้อม นั่นแหละแล้วก็ปิดฉากยังไม่ได้ปิดฉากด้วยนกเลย ได้ซีดอีกแล้วอ่ะ ซีดบ่อยอย่างวะ โอเคครับผมนะมันถึงด่านสุดท้ายแล้ว ผมต้องใช้ไหม ใช้ไหมอ่ะ ขอใช้แล้วกันนะครับผมนะ ขอใช้แล้วกันนะเพราะเราไม่มีฟีดไม่มีมีมีแต่ slow ไม่ slow ก็ไม่ 100%หรอก นะเราดูพวก Angel วู้เฮ้ยด่านสั้นน่ากลัวนะมันอาจจะออกมาก่อนที่เราจะไปตีป้อมมาแน่เลยว่ะ ผมว่ามันต้องไอ้นี่ต้องกัดแรงกว่าเดิมแน่เลย เอาละ เดี๋ยวเราเอาแทงแคทเอาไปลองเชิงก่อน กี่ทีตาย ยังไม่ทีเดียวตายนะ1ที2ที3ทีตายโอเคก็พัฒนามาจากตอนแรกจาก4ทีเป็น3ทีมันต่างกันนิดนึงนะ ก็จริงแต่ต่างกันนิดนึง โอเคนะแล้วก็จะเอา tank Angel ไปนะครับผมนะ ขอเร็วนี้นะมันง่ายดีนะเอามันออกมาอีกตัวหนึ่งแล้วไม่ห่วงครับผมนะเรา slow ไปก่อนแล้วกัน นะแต่ราคาพี่แกแพงไปหน่อยนะไอ้ slow เนี่ย เพราะว่าราคาพี่แก2เอ้ยไม่ใช่1,200นะ ก็แพงกันแหละก็ถูกแล้วนะ อย่ารีบเป็นรันดีกว่านะครับผมนะไม่คุ้มอ่ะ เฮ้ยใจเย็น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 ไม่รีบดันนะมันก็จะรีบมาดันแทนเราเลยเอ้ยใจเย็นเดี๋ยวครับผมนะคุณนี่ชอบลุกจริงๆเลยด่านเมื่อกี้นี่ต้องรอให้ผมไปบุกเลยพอด่านนี้นี่ ใจร้อนอยากจะมาบุกก่อนเหรอมันไม่ได้ป่ะเนี่ย ผมก็เป็นคนนะไม่คุณเป็นลิง <laughs> โอเคครับผมนะ slow ไปนั่นแหละครับผมคนที่ slow ก็คืออีนี่ครับผมนะอีราคาแพงนิดนึงเนี่ยแหละฮะ damage ไปนิดนึงนะครับผมนะไม่งั้นมันจะตีตัว support เราตายหมด อีคิโตนี่เอาไปได้แล้วมั้งหรือเปล่าวะ เอาไปเลยก็ดี นะไม่รู้เหมือนกันอ่ะเอาไปเลยก็ดีเอาเดิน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  อ่าฮะอ่าฮะ เป็นไงบ้างอ่ะ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวท่านไปด้วยท่านไปด้วย นะยิงโดนไหมโดนไหมโดนไหม ไม่โดนว่ะ ไม่โดนอ่ะ เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยววะได้เงินน้อย ผมไม่คุ้มโอ้โหโอ้โห ตายหมดแล้วแล้วก็จิโซวิ่งไปเร็วจิโซวิ่งไปเร็ว ใครก็ได้อย่าให้ไปถึงมือจิโซเดี๋ยวมันจะช้าจะช้าอีกมันจะช้าอีก นะถึงแล้วถึงแล้วดูดินะลืมดูเลือดป้อมเลยนะ400,000ก็เฮ้ย เฮ้ย ม้า ยูนิคอร์นเหรอวันนี้เขาอะ โอ้ยน่าเกลียดมากเลยมันตีรัว ผมว่าเป็นบอสแน่เลย นะ เนี่ยเฮ้ยมันกัดรัวไปแล้วเดี๋ยวจิโซเคลียร์หน่อยจิโซเคลียร์หน่อยดิ โห ฟาดไปตอนนี้เป็นไงครับ slow โดน slow เต็มเลย เฮ้ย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  เดี๋ยวเราเอานกไปนะครับผมนะเดี๋ยวเราเอาตัวน้อยๆก่อนเดี๋ยวโดนตีตาย ฮะฟาดไป เอ้ยบอสตายแล้วบอสตายแล้วน่าจะเป็นแทงมั้งตายช้ากว่าเพื่อนเลย โอเคครับผมนะ ฮะปล่อยนกไปเลยช่างมันเถอะครับผมนะบอสมันตายแล้ว แทงไปแล้วเฮ้ยแทงเข้าไหมนะ เฮ้ยนกตีเร็วนกตีเร็ว ฮะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนกก็ตายจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวนกก็ตายจริงๆนะเนี่ยฮะ ไปโอเคแล้วก็จบแล้วหรือเปล่า น่าจะจบแล้วนะน่าจะจบแล้ว โอเคผมนะงั้นก็ตัดไปตอนจบเลยแล้วกันเอาละครับผมนะเน้นๆที่ป้อมเลยนั่นแหละจิโซนะได้อะไร โอเคผมนะได้ผลทันทีนะโอเคผมนะกดออกไปก่อน นะครับผมนะ โอเคจำนะครับนี่วิจัยการประกาศปิดช่องในการประกาศปิดคลิปนะครับผมนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามที่ TikTok แล้วก็ที่ YouTube ด้วยนะครับผมนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าท่านสมาชิกทั้งหลาย